มาหอดจอดถึงเส้นทันแล้วพี่น้องหวัดดีสุขุสุขคน พ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านซีเพชรแสงตะวัน ไปเดี๋ยวจะพาเข้าห้างอะไรบัดนี้ว้าว ไปหอดเส้นทันแล้ว ว้าวพาขึ้นลิฟต์เด่นเป็นว่าอยู่ชั้นห้าสั่นพี่น้อง เดี๋ยวพาไป วู้วู้วู้หอดแล้วติหอดไปตัว พาไปคุณเด้ฮะ ไม่เจอไหมพ่อ ว่าบรรยากาศ ห่าง เมเจอร์ ซีนิเพล็กแม่นไปนี่ แม่นแล้วบ่ เดี๋ยว เว้ยกล่องก่อนว้าวพี่น้องบรรยากาศ เมเจอร์ เดี๋ยวจะพาไปจองไปซื้อบัตรที่ไปเนี่ยว่าได้จองได้พี่น้อง เมเจอร์ ว้าว ว้าว โอ้ว้าวว้าว สวัสดีค่ะพ่อการใช่
คายอ้อคายอ้อมา
คักแน่
จอดรถกับบ่มี
ดาราอีกแล้วครับพี่น้อง
มาหาพ่อการใช่แล้วเออนั่นเห็นว่านั่น
เอาหนึ่งสอง
โอเคนะคะโอ้เอาบรรยากาศก่อนจาก มาจากเทือแล้วเบิ่งจากเทือแล้ว
ผมเบิ่งสองรอบ
สองรอบแล้วบ่ค่ะโอ้ยครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรก
ให้หมู่สปอยแล้วกัน เครื่องเหิมเครื่องเหิม
เขาไปเบิ่งเอง
สิได้รู้ว่ามองไหนควรจะตั้งใจเบิ่งเลยนะ บ่บอก
เขาบ่ให้บอกกัน
ว่าต้องเบิ่งแล้ว วันนี้พ่อมาได้ยินหมู่เอาบ่ได้เบิ่งเขามาเบิ่งอีกเสีย
รอบหรอ ประมาณ10 รอบ เพิ่มเป็น
โอ้ มือนี้10 รอบเลยพี่น้อง โหดโพ่โหดโพ่
ไปทะลุไป
อันไหนคะ
ทะลุจากล้านไป
สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลี จ้า
หลายมากๆเลย
ค่ะ
แรกเราก็ถือว่าสุดยอด
ช่องอะไรครับ
เพชรแสงตะวัน JO2 จ้า
เทียนแสงตะวัน
เพชรแสงตะวันโอเคจ้ะ
อันนี้รอบแรกมันมาค่ะ
รอบแรกจ้ะรอบแรก
ตัวน้อยๆนี่แม่นผู้ใดนี่เหรอ
ค่ะค่ะ
เนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย
น้องปอมแปม ไปถ่ายรูปปอมแปม เออ
ตามอุ๋งอิงมา
ทำซาอุ๋งอิงมาทายกับผมเป๋มก่อนโอ้หลากหลายนะคะพี่น้องจ้า ว่า ฮะ
เขาคือไทยผู้เดียว
เอาน้องมาเห็ดตัวเห็ดบ่เป็น <laughs> พ่อ
ต้องไทยซื้อเนาะ
เราบ่มันทางนี้ไหม
บอก
เสียดายโอกาสน้ำเราอยู่
เสียดายโอกาส
พอไปใส่กับไปน้ำกันแต่ว่าเราบอกถ้าถ่ายรูปเรายังถ่ายให้ฉันบ่ได้เลย
เสียดายโอกาสก็ได้สองทางเนี่ยสองช่อง
เออ เออแมนอยู่ เอ้ยนั่นเดี๋ยวไปถ่ายเอาบอร์ดกัน <laughs> พอก็มามันตื่นเต้น <laughs> พ่อมาสิพ่อมายืนทางนี้เร็ว เดี๋ยวไปแถบเอา เดี๋ยวเขาค่อยไปแถบเอา เอ๊พามาเบิ้งสแตนบอร์ดคนน่ะ หักแน่ สาวๆเดี๋ยวสักหน่อยจะพาไปจองบัตรอะไรได้ปะเนี่ยเอาพอเขาไปซื้อบัตรก่อนว่าเขาสิได้รอบไหน ไป โอ้ยบรรยากาศแม่พี่น้อง ฮะ ไป
อ๋อน้องแบมบ่
ไม่ หมอมแปม ไปพาไปจองบัตร คุณน่ะเพื่อน
ได้สุรินทร์
เออสิแม่ เขาได้ไปถ่ายเรื่องมันก็เจ้าอยู่ ให้ได้น้ำจากคลิปแน่ที ไปถ่ายเอาอีตันกัน เอาน้องตันน้ำกัน ตันมาหอดพอดีจ้า ว้าว แม่ว่าทายน้ำบดจ้าทายน้ำนองแม่จ้า ทายนะจ้า จะเข้าหรอว่าท่านได้ทาย
เดี๋ยวได้ของกล่องน้ำมูมัน
ไปนี่บอกเอาตัวเป่าแค้นนั่นดิ สิไปจอบเบิ้งน้องตันย้ำไหนเห็นเพียง เออ ลงอยู่เบาเลยลูกเบาเลย
โอ้ย อันนี้ช่องไหนนี่แม่ช่อง
ช่องเพชรแสงตะวันJo2จ้า
โอ้สวัสดีช่องเพชรแสงตะวัน
แม่
JO2 ด้วยนะครับมื้อนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ
เหนือ
ฝากช่องแสงตะวัน
ฝากช่องเลย เพชรแสงตะวัน
เพชรแสง <laughs> ชื่อเนี่ยเพชรแสงตะวัน JO2 นะครับ
เอาให้เต็มลูกเอาให้เต็ม แม่เพชรแม่เพชร
ฝากนั่นกันแล้วกันครับ
แม่เพชร
แม่เพชรนะครับฝากเขามาเบิงช่องแม่เพชรหลายๆด้วยครับเด้อ
ขอบคุณนะคะ
คนมาให้กำลังใจทีมงานคายอ้อครับมื้อนี้ครับ คนหลายวะครับ เนี่ย พ่อจอยกับบับไก่นะครับนี่
นี่
ฝากน้ำกันแล้วกันครับ
อ่ะ จ้ะ
โอเคครับ
ครบแล้วละติ๊บเนี่ย ขอบคุณนะคะ จ้ะ บรรยากาศพี่น้อง โอ้งามหลายงามหลาย ไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ คุณสุภูสุคนจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพจแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
ติดตามช่องเพชรเสียงตะวัน ค่ะ ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ